มันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาแบบนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
อันลงไปทีสามทีทีที
ทีรู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง
ทำไมมันเมาแบบนั้น
นั้นทำไม
มันเป็นเพราะควันใจไหม
มันเป็นเพราะความใจไหม
ว่ามันช่างถูกใจ
มันถูกใจถูกใจ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ฟันไม่อยู่ ทำไมมันเหยินแบบนี้ ลองมองดูอีกที เหมือนเล็บตีนผมเลย
ก็ที่มันเยินแบบนั้น
ยังไงเหรอ
เอาไว้เฉาะกันเชื่อไหม
มันเอาไว้เฉาะอะไร
เฉาะหัวพ่อมึงไงเฮีย
เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
ก็บอกผมร้องได้ทำไมอ่ะ
ย่ำหน้าแม่งเลย
อยากร้องด้วยไงใจเย็น
มึงจะอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย
แน่จริงก็ร้องมาดิทำไมร้องได้หมดทุกเพลงทำไมอ่ะ
มึงมั่นใจว่ามึงร้องได้ทุกเพลง
สบาย
ได้ทุกเพลงเลย
ไอ้หมูหนึ่ง
ว่า
จัดเพลงวัยรุ่นไปให้มันเลย
มาเลยมาเลย
ส่งยังแบด
ส่งยังแบดแซบยังบ่อย
โย
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยเอ้าส่งยังแบดแซบยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย แบดบอย
เฮ้ยเฮ้ย
แบดบอย
โย
ส่งยังแบดแซบยังบ่อยเธอไม่ไปกับตุ้มแบดบอย
ส่งยังแบดยิ้มยังบ่อยดูดกัญชาเลยอยากกินบัวลอยหาไม่ได้ไปทุกซอยกลับมาลดเติมกัญชานิดหน่อยหาอยู่ หา อยู่
หาบัวลอ
หากัญชาดูด
ย
เอีย
ตีทำไมอะพี่
เยาวชนเยอะแยะมาร้องเพลงยาเสพติดได้ไง
มันถูกกฎหมายแล้ว
มันแนะนำไม่ดี
โอ้
ยาเสพติดเนี่ยรัฐบาลเขากำลังรณรงค์
ว่าไง
คนกินตาย
คนขาย
3 ดาว
ฮะ โอ้โหแต่ไม่ใช่ที่นี่
ไอ้เหี้ยที่แรกจะพูด5 ดาวแม่งไปไก่ย่างอะเด็
<laughs> สบาย
เฮ้ย นี่มึงมาแทรกทุกเพลงมันเป็นอะไรกันเนี่ย
แล้วไง
ร้องได้ทุกเพลง
เราก็ดูเพลง
มันได้สติงแน่ๆเพราะมันวัยรุ่น
เอาเพื่อมาใหม่
เราต้องเอาลูกทุ่งดีกว่า ไม่อยากพกเมียมาเมื่อกี้เลย
พี่จัดเลย
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานมึงมา
ไม่อยากเอานมมาเลยนะคืนนี้ไม่อยากพกนมมาเลยกลัวเพื่อนมันน้อยกลัวเพื่อนมันน้อยอ่ะน้อยใจ เพราะเพื่อนไม่มีนมโชว์ไม่ได้เมื่อไม่ไงไอ้เคียเอาเท่าฝาเบียร์นมเท่าฝาเบียร์ไอ้ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสินมกระสือด้วย
อะไรวะนมกระสือ
เนี่ยมีแต่หัวไม่มีเต้า
อะไร
อันนี้ดูดิเขามากัน
ร้องกับกูอย่าไปว่าแขกเขา
โทษเห็นพอดี
มึงได้เฮ้ยไอ้หนึ่ง สู้มัน
เพลงต่อไป
เข้าเวรเที่ยงคืน
เข้าเวรรอ
เข้าเวรรอจัดไป จัดไป เข้าเวรรอ
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว
แม่ไม่ได้หรอก
น้องแก้วใหม่
มันไม่กล้าแปลงหรอก
ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพลงต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเก็บก็ยัง
มาหลอกอมพี่อีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็เข็ด กินส้มตำเข้าไปพี่มันก็เผ็ด น้ำตาเล็ดพี่ก็ไม่เข็ดชอบใจ ติดว่ากลัวเพียไม่เลียก็ล้ม
เฮีย
พี่นายพี่ตีพวกผมหลายเที่ยวนะ
พวกมึงนี่จังไรจริงเลยเนี่ย
แน่จริงหาเพลงที่ผมร้องไม่ได้ดิ
เฮ้ย ขวานหาย
ขวานบิน
ชื่อเพลงมันยังจำผิดเลยอะ
ขวานบิน
ธรรมดา
แข็งแรงหน่อยดิ
อะไรนะ
แข็งแรงหน่อยของเราอะ
ใครแข็งแรง
พวกเรานี่แหละ
กูแข็งแต่ไม่ค่อยมีแรง ขวานบิน
โอเค
สอยมันเนี่ย
ฉัน เป็นเพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไม ไม่มาให้ไวกว่านี้
ผิดที่ฉันไม่มีถุงยางแม่น้องนางต้องการใส่ถุงแม่คนงามไม่ใจร้ายจุงให้เรานอนช้าง
ชักกระตุก พวกมึงนี่เมื่อไหร่จะเลิกอับปีสักทีวะเนี่ยฮะ
ทำไมอะพี่
มีแต่แฟนคลับเอาพีผมทั้งนั้นเลย
มันไม่มีหรอก
มีเยอะแยะ
ไอ้หนึ่งผีเห็นผี อีกแล้วเว้ย เอาเลย
มึงไม่คิดจะร้องเลยเหรอ ร้องจนเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
พี่นายไม่ร้อง
เอาพี่ดีกว่า
เรามาด้วยกัน ไอ้นี่เดี๋ยวไล่ออกมาอยู่สามดาวนะ ปากไม่ดีนะ
ไล่จริงเหรอ
ผีเห็นผี
ก็ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงอยากจะมาลวงมาจับ ให้น้ำใจ
กอดชักจนเราทะเลาะแต่บอกว่าไม่เจ็บ แต่ลองมองดูที่เล็บโคตรเจ็บเลยเล็บเธอขูด เล็บขูด
ไอ้นี่ไม่พ้นเรื่องข้างล่างเลย
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่ามีชักมีอะไรด้วย
ก็บอกตูดตูด ไม่ใช่ตูดมึงตูดไม้
เอาเพลงของพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณดีกว่า เรามางานแล้วต้องร้องเพลงพ่อซะหน่อย
โอเค
หลายๆคนศิลปินที่มาก็จะร้องเพลงพ่อ
ใช่แล้วพี่
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราร้องเพลงพ่อสักหนึ่งเพลง
ร้องได้อยู่แล้ว
นะ
ครับผม
อาจารย์ครับขอเพลงเสียน้ำตาที่คาเฟ่นิดหนึ่ง
โอ้สบายมาก
นะครับผมขออนุญาตร้องเพลงนี้
โอ้
ส่งดวงวิญญาณให้กับคุณพ่อครับ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้ ส่วนฉัน ไม่ได้
ห่วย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  นักดนตรีสุเลียงหยังเนี่ยฮะ
นี่นักดนตรีเล่นอะไรเหรอครับ
เฮ้ยแปลได้ด้วย
มันตำโพดเนี่ยเห็นบ่มันลองว่าได้เนี่ยยังให้กูศูนย์เด้อ
เขาร้องไม่ได้เนี่ยอย่าให้เขา โมโหนะ
นี่ แปลได้ด้วย
ไอ้เหี้ยงงตรงศูนย์เมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เกือบแล้ว
เพิ่มอีก3คีย์
หู
เพิ่มขึ้น3คีย์เลย
สามคีย์อาจารย์เอาให้หน่อยอันนี้มันร้องไม่ได้
คอ
มันไม่ได้
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน ส่วน ไม่ได้
โอ้ย โอ้ยห่ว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 ย
ไอ้เหี้ยเขาอารมณ์เสียมาจากไหนเหรอ
ว่าอะไร
สุภาอยากอายคนบอ
พูดว่าอะไร
งานสอนเพชรสอนสุพรรณนี่เนี่ย
ไม่อายคนเหรอนี่งานสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
โอ้
คนมาบักหลวงบักหลายจุ่มแปะจุ่มแปด
คนมากันจะไปจอพา
อ่า พูดอะไร
เหี้ยมาแป๊ะแป๊ะเลยวะ คนมากันเยอะแยะมากมายเนี่ย
เออ
มันต่ำเกินไป
มันต่ำเกินไป
เพิ่มขึ้นอีกเลย
เพิ่มขึ้นอีกเลย
ห้าคีย์
5 วัน
อะไร
ห้าคีย์
ดนตรีแล้วไปคีย์
อ๋อ
ห้าคีย์
เฮียคุณนึกว่าภาษาอีสานนะดิ
มันร้องไม่ได้
มันสูงอ่ะ เรารัก น อยู่ด้วยกันสามคน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหางาน
ถ้าได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนเชอส่วนไม่ได้
ไม่ได้เนื้อเหรอ
จ้า
ยอมรับเฉย
ไอ้เหี้ยมาถามอย่างนี้แล้วอะ
โอ้ยหาตำตำตำไตตำใส่ตำปอบมึงเอ้ยก็ร้องบ่ได้ก็บอกกูแต่ตั้งแต่กูว่าแหละคือบ่ห้องกูจักเทียก็ร้องไปทางนั้นแล้วก็ร้องจังสั้นแล้วก็ร้องจังซี่ร้องจังซี่แล้วก็ร้องจังสั้นร้องจังสั้นแล้วก็ว่าจังซี่แล้วว่าเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้ยไม่ธรรมดาจริงคุณเก่งกาจเลย
สูงจัด
ใจหายมากเลย
เจ็บคอเลย
ไอเวรร้องไม่ได้แต่แรกก็ไม่บอกพาคุณคอจะแตก เฮ้ยอุ้ยเปิดคอนเสิร์ตเลยดีกว่า คอนเสิร์ตวัยรุ่นวัยรุ่นรามานูนหน่อยดีกว่า
นี่ไงวัยรุ่นอกหักเยอะแยะหน้าตาดีด้วย
กำลังรอฟังอยู่แล้ว
เรามาดูสักเพลงนะวัยรุ่นนะ ดนตรีมา เท่าเดิม
เฮ้เฮ้
อกหักแต่ยังอยู่ได้ขอเสียงหน่อยเลย
ช่วยกัน
ฉันรู้เธอนั้นห่วงใย ฉันรู้ใจที่ยังสั่น
ใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วย
เฮ้ย
ตัวช่วยไม่มี
เฮ้ย
ไม่ยังล่ะสู
นี่แหละของมึงเนี่ย
ก็ผมร้องเพลง
จะฟังทางนี้ก่อนสิ ให้วัยรุ่นเขาร้องก่อนมึงจะรีบร้องไปไหน
อ๋อไม่ได้รีบยังไงล่ะครับก็เขาขอเพลงผมมา
ใครขอมา
แฟนคลับอีสานผมขอลูกทุ่งอีสานผมมา
มึงเข้าข้างตัวเองแล้ว
อะไร
นี่มันจังหวัดสุพรรณบุรีอู่ทอง ไม่มีคนอีสานหรอก
ทำไมจะไม่มีล่ะครับ เอาขอเสียงคนอีสานหน่อยเร็ว ว่ามีแต่พี่น้องกูเด่น
พี่นายฝั่งผมก็ไม่ยอม
วัยรุ่นเยอะแยะเนี่ย
ขอเสียงด้วยวัยรุ่น
ขอเสียงวัยรุ่นหน้าตาดีหน่อยเลย